สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บแหนงกะหล่ำกันนะคะ ที่เมืองเลยจ้า บรรยากาศดีมาก แดดก็ร้อนๆเลยจ้า เยอะมากๆด้วย ไปดูเลยค่ะ นี่เลยจ้า มาปุ๊บก็เจอเลยค่ะ มันเยอะมากๆจริงๆเลยเพื่อนๆ ดูดิ นี่จ้า มีทั้งสีม่วงแล้วก็สีอ่อนๆ ที่มีใบไม้ปิดไว้ไม่โดนแสงนะคะ อุ๊ย อันนี้น่ากินมากเลย เอาไปผัดน้ำมันหอยน่าจะอร่อยมากนะคะ เยอะมาก เก็บไม่ไหวค่ะ เก็บเพลิน ไปดูกันเลยค่ะ จ้า แล้วเราก็เก็บไปเยอะมาก แล้วเราก็เก็บเพลินจนเต็มถุงแล้วนะคะ โอ้ย ไม่รู้จะกินไหวหรือเปล่า แต่ว่าก็เอาไปฝากเพื่อนๆข้างบ้านด้วยนะคะ นี่จ้า โอ้ย เก็บไม่ไหว แล้วก็จะมีหัวที่เขาไม่ตัดไปขายนะคะ เราก็สามารถตัดไปกินได้ เพราะว่าขอเจ้าของที่แล้วนะคะ เอาไปผัดน้ำปลาให้ลูกกิน เพราะลูกชอบมากจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า